สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพืชผักออร์แกนิกนะคะ มีงานวิจัยสรุปมานะคะว่าการที่เรากินผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะคะ แทนการเกษตรทั่วๆไป สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเรายังได้รับสารพิษลดลงด้วยนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไร สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสารที่ยับยั้งแล้วก็ชะลอการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นสาเหตุของการเกิดอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปทำลายเซลล์ในร่างกายของเรา โดยที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะ การสร้างสารต้านอนุมูลอิสระก็จะยิ่งลดน้อยลง โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมา ริ้วรอยก็จะเพิ่มขึ้น ทำไมถึงต้องเป็นออร์แกนิกนะคะ เพราะพืชเนี่ยก็จะผลิตไฟโตนิวเทรียนต์ซึ่งเป็นกลไกหลักในการป้องกันศัตรูพืชแล้วก็สิ่งแวดล้อม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พืชมีการถูกฉีดพ่นสารเคมีอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องในเรื่องของแมลงหรือว่าในเรื่องที่จะทำให้พืชผักเจริญเติบโตนะคะ ก็จะทำให้พืชเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักเพื่อผลิตไฟโตนิวเทรียนต์ ผลที่ได้ก็คือผลผลิตที่มีไฟโตนิวเทรียนต์ก็จะต่ำลง ซึ่งก็หมายถึงว่าคุณค่าทางโภชนาการก็จะน้อยลงตามมาด้วย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะ การบริโภคหรือว่าการหาพืชผักออร์แกนิกมารับประทานเนี่ยอาจจะเป็นการทำได้ยากนะคะ แต่ถ้าเผื่อเรารู้ถึงคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของพืชผักออร์แกนิกแล้วนะคะ เราก็ควรจะหาวิธีที่จะนำมารับประทานกันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีสุขภาพที่ดีต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ